สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ เอ็น พี เอ New Normal บ้านสวยสภาพดีกับวิถีแนวใหม่ สำนักงานภาคตะวันตก สำนักงานเขตกาญจนบุรีค่ะ เราจะนำทรัพย์สินรอการขายของธนาคารกรุงไทย ทรัพย์ที่เป็นแปลงที่ดีที่สุด และตั้งอยู่ในทำเลที่ดีที่สุด มานำเสนอให้กับผู้ที่สนใจได้รับชมกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ยืนอยู่หน้าทรัพย์สินรอการขายของธนาคารกรุงไทย สำนักงานเขตกาญจนบุรี ที่สวยและดีที่สุดกับบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองในโครงการหมู่บ้านแกรนด์วิวหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านแกรนด์วิว ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เรียกได้ว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ และมีเนื้อที่โดยรวมอยู่ที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ ถือได้ว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง มีบริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะว่า มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ห้อง และสภาพบริเวณโดยรอบเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
บ้านเดี่ยวสภาพดีหลังนี้ ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านแกรนด์วิลล์ ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่โดยรวมอยู่ที่ หกสิบ ตารางวา พื้นที่ด้านในตัวบ้านนะคะ ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน และ สอง ห้องน้ำ นอกเหนือจากนั้นยังมีการกั้นพื้นที่เพิ่มเติมเป็นห้องใหญ่อีกหนึ่งห้องด้วยค่ะ มีบริเวณห้องครัวนะคะ สามารถประกอบอาหารได้อย่างเป็นสัดส่วน อีกทั้งยังมีบริเวณโดยรอบให้สามารถตกแต่งเป็นสวนหย่อมได้ มีพื้นที่สามารถที่จะทำเป็นที่จอดรถ และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ คือมีการต่อเติมระเบียงชั้นลอย ให้สามารถใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้ด้วย โดยรวมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดห้า ตารางเมตรค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ผู้อยู่อาศัยยังสามารถใช้บริการส่วนกลางที่ทางโครงการหมู่บ้านได้จัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส หรือสระว่ายน้ำ รวมไปถึงสนามเด็กเล่น เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์เด่นทำเลทองเลยค่ะ ในส่วนของ location นะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านแกรนด์วิลล์ บ้านเลขที่ สิบเก้าทับหนึ่งแปด ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี การเดินทางคมนาคมสะดวก ตั้งอยู่ใกล้กับทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ ถนนอู่ทอง เลยสี่แยกวังสารพีมาประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากๆ อยู่ใกล้ทั้งปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ และสถานศึกษา อันได้แก่ โรงเรียนบ้านวังสารพี โรงเรียนดรุณากาญจนบุรี ใกล้กับถนนเส้นมอเตอร์เวย์กาญจนบุรีบางใหญ่นนทบุรี หรือถ้าหากเลี้ยวขวานะคะ จะเข้าสู่ถนนเส้นบายพาสเลี่ยงเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้า ทั้งห้างไทยวัสดุ ยงเฮาส์ โรบินสันกาญจนบุรี และบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรี รวมถึงศูนย์การค้าวังสารพีพลาซ่า วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกาญจนบุรีด้วยค่ะ
และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศที่ถ่ายจากสถานที่จริง และข้อมูลทั้งหมดของทรัพย์สินรอการขายธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตกาญจนบุรี ที่เราได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะว่า เป็นทรัพย์ที่สวยและดีที่สุดนะคะ เช่นเดียวกับบ้านเดี่ยวหลังนี้ค่ะ นอกจากจะสวยและอยู่ใจกลางเมืองแล้วนะคะ ยังเรียกได้ว่าราคานั้นดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ใช่แล้วค่ะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาท จากราคาปกตินะคะ สองล้านแปดแสนหกหมื่น บาทค่ะ ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ มีจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด หรือเบอร์ที่ระบุไว้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ